ปัญหาทุกอย่างไม่ว่าเล็กหรือใหญ่มีทางแก้ไขได้ ถ้ารู้จักคิดให้ดีปฏิบัติให้ถูก การคิดได้ดีนั้นไม่ใช่การคิดได้ด้วยลูกคิดหรือด้วยสมองกล เพราะโลกเราในปัจจุบันจะวิวัฒนาการไปมากเพียงใดก็ตาม ก็ยังไม่มีเครื่องมืออันวิเศษชนิดใด สามารถขบคิดแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ การขบคิดวินิจฉัยปัญหาจึงต้องใช้สติปัญญาคือคิดด้วยสติรู้ตัวอยู่เสมอ เพื่อหยุดยั้งและป้องกันความประมาทผิดพลาด และอคติต่างๆมิให้เกิดขึ้น ช่วยให้การใช้ปัญญาพิจารณาปัญหาต่างๆเป็นไปอย่างเที่ยงตรง ทำให้เห็นเหตุผลที่เกี่ยวเนื่องกันเป็นกระบวนการได้กระจ่างชัดทุกขั้นตอน พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เจ บี จัสบายนวดไทยแอนด์สปา เอเดน เฟอร์นิเจอร์ไม้ ไม้ตกแต่งสวน
ผู้ชายกับผู้หญิงถูกสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจและเฉพาะเจาะจงเพื่อให้มาเป็นคู่กัน เพื่อช่วยเหลือกัน สนับสนุนกัน และรับฟังซึ่งกันและกัน คำว่าผู้ชายในฝันกับผู้หญิงในอุดมคติ จึงถูกวาดหวังขึ้นเพื่อให้แต่ละฝ่ายได้ใช้เป็นแบบอย่างในการตอบสนองและเลือกหาคู่ครองที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อสร้างครอบครัวที่พึงประสงค์ให้กับตัวเอง ซึ่งคำว่าครอบครัวของแต่ละคนนั้น ก็จะมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันออกไป บางครอบครัวประกอบด้วยปู่ย่าตายาย พ่อแม่ลูก หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่บางครอบครัวเป็นเพียงครอบครัวเล็กๆ ที่มีเพียงพ่อแม่ลูก และบางครอบครัวก็เป็นครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว ที่อาจจะมีเพียงพ่อกับลูก หรือแม่กับลูกเท่านั้น ซึ่งแท้จริงแล้ว เป้าหมายของแต่ละครอบครัวนั้นก็ไม่ได้ต่างกัน คือการได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และเรียนรู้กันไปตลอดชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆด้านให้ได้นั่นเอง แต่จากสถิติการหย่าร้างที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี ได้สะท้อนความล้มเหลวของระบบความสัมพันธ์ภายในครอบครัวอย่างน่าตกใจ ซึ่งก็ส่งผลกระทบตามมาต่อสังคมอย่างมากมาย โดยจะเห็นได้จากสถิติของเด็กที่มีปัญหา หรือสร้างปัญหาให้กับสังคมนั้น ส่วนใหญ่ก็จะมาจากครอบครัวที่แตกแยกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การมีครอบครัวที่พึงประสงค์ตามอุดมคติที่ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงได้วาดหวังไว้นั้น จะสามารถเกิดขึ้นจริงได้มากน้อยแค่ไหน และแบบอย่างของชีวิตครอบครัวที่ประสบความสำเร็จในด้านความรักความผูกพันกันนั้น เราสามารถนำไปใช้เป็นต้นแบบในการสร้างสรรค์ชีวิตครอบครัวได้จริงหรือไม่ แสงสว่างของคำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
การได้อยู่ด้วยกัน เห็นหน้ากันทุกวัน กินข้าวด้วยกัน พ่อแม่ลูกอยู่ครบหน้า น่าจะเป็นครอบครัวในอุดมคติแล้วครับ ไม่ต้องร่ำไม่ต้องรวย ขอให้มีความสุขพอ
มีกันครบพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่จำเป็นก็ได้บางคนครอบครัวอาจจะมีพ่อกับลูกบางคนอาจจะมีแม่กับลูกมันไม่จำเป็นว่าต้องครบหมดทุกคนแต่ครอบครัวในอุดมคติก็คือความห่วงใยซึ่งกันและกันมากกว่าคุณห่วงใยกันมากขนาดไหนนะคะแล้วก็คุณใส่ใจกันมากขนาดไหนน่าจะเป็นครอบครัวในอุดมคติของนุ้ยเองมากกว่าค่ะ
ครอบครัวในอุดมคติก็ พ่อแม่รักกัน พ่อไม่กินเหล้าก็ อยู่ด้วยกันพ่อทำตากินข้าวพร้อมกัน ไม่ทะเลาะกัน รักกันค่ะ
ก็ครอบครัวในอุดมคตินะคะก็พ่อแม่อยู่ด้วยกันแล้วก็พ่อรักครอบครัวรักแม่ไม่เจ้าชู้แล้วก็
พูดเหมือนผมได้อะ
แล้วก็พี่น้องรักกันค่ะช่วยเหลือกันปรึกษากันได้เรื่องค่ะ
เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพคุณทุกสัดส่วน สปาหน้า สปาตัว นวดไทย ด้วยเครื่องมือที่ปลอดภัยทันสมัย พิเศษสุดๆ กับคอร์สสลิมบำบัด ลดไขมันส่วนเกินที่ได้ผล รับ gift set โทรศัพท์บ้านหรู หรือเครื่องประดับทันที ที่นี่ที่เดียว เจ บี จ้าสบายนวดไทยแอนด์สปา ศูนย์การค้าปทุมทอง ศูนย์ ห้าห้าสองหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด รู้สึกสบายในราคาที่คุณพอใจ พบนวัตกรรมจากไม้ที่จะทำให้บ้านหรือร้านของคุณถูกตกแต่งอย่างมีชีวิตและสวยได้ ด้วยไอเดียที่แปลกใหม่ เก๋ไก๋กับเอเดนเฟอร์นิเจอร์ไม้ ไม้ตกแต่งสวน งานทรงคุณค่าราคาถูก โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สี่ แปด บริการอาหารจานด่วนรับจัดโต๊ะจีนบุฟเฟ่กับเมนูชวนชิม ปลานึ่งมะนาว คะน้าไข่ตุ๋นปลาเค็มนึ่งและไก่ทอด กับภัตตาคารสอเลิศรสก่อนถึงโรงแรมไพลิน ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า แปด การันตีความอร่อยยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ช่วงจุดโคม สนับสนุนโดย เจ บี จัสบายนวดไทยแอนด์สปา เอเดนเฟอร์นิเจอร์ไม้ ไม้ตกแต่งสวน
Blessed be your name in the land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name.
สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการคมsongthao ในสัปดาห์นี้นะครับเราขอนำเสนอประเด็นในเรื่องของครอบครัวที่พึงประสงค์ครับซึ่งเป็นประเด็นที่มีความลึกซึ้งแล้วก็เป็นประเด็นที่ใกล้ตัวท่านผู้ชมทุกท่านมากเลยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้ครอบครัวที่เป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นตัวอย่างนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นแบบอย่างให้กับหลายๆครอบครัวในคริสตจักรความหวังพิษณุโลกนะคะ ซึ่งท่านก็จะมาแบ่งปันแนวคิดดีๆ ว่าทำอย่างไรครอบครัวเราทุกคนจะเป็นครอบครัวที่พึงประสงค์ได้ นั่นก็คือครอบครัวว่องวีรยุทธ์ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นค่ะคุณเองค่ะขอแนะนำผู้นำครอบครัวก่อนนะคะ อาจารย์สิริชัยว่องวีรยุทธ์นะคะศิษยาภิบาลคริสตจักรความหวังพิษณุโลกแล้วท่านก็ยังดูแลคริสตจักรที่อยู่ในภาคเหนืออีก สิบแปด จังหวัดภาคเหนือด้วยนะคะ สวัสดีท่านอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ภรรยาท่านนะคะ อาจารย์ชรินทร์ว่องวีรยุทธ์นะคะ ซึ่งก็เป็นประธานมูลนิธิสายทานพระพรแล้วก็สอนอยู่ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพุทธชินราชสวัสดีค่ะ แล้วก็ลูกๆทั้งสามคนนะคะโฮปเฟสและก็เลิฟนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับก็ก่อนอื่นผมก็ต้องขอชื่นชมเป็นการส่วนตัวเลยนะครับสำหรับครอบครัวนี้ครับว่าเป็นครอบครัวที่เป็นแบบอย่างอย่างดีเลยสำหรับอ่าผมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆสามคนนะครับทั้งน้องภพน้องเฟซน้องเลิฟครับ
โอ้โหนะคะอบอุ่นมากๆเลยนะคะคำถามแรกคงจะต้องถามทางผู้นำแล้วก็ถือว่าเป็นผู้นำทางครอบครัวว่าอย่างครอบครัวในอุดมคติหรือว่าครอบครัวที่พึงประสงค์แนวคิดของท่านอาจารย์จะเป็นในรูปแบบของอะไรได้บ้างคะตรงนี้
ครับจริงๆแล้วครอบครัวก็เราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นทรงเป็นผู้แต่งตั้งขึ้นเป็นผู้ที่ทำให้ชายและหญิงที่พระองค์ทรงสร้างได้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็พระองค์ก็ได้ให้ คู่มือในการใช้ชีวิตร่วมกันคือพระคริสตธรรมคัมภีร์เมื่อเราได้อ่านพระคัมภีร์ทั้งเล่มเราก็ได้พบหลักการในการใช้ชีวิตคู่ที่ประสบความสำเร็จหรือสร้างครอบครัวที่พึงประสงค์เช่น มีคิดว่าน่าจะมีสักห้าประเด็นย่อยๆที่สำคัญประเด็นแรกก็คือเรื่องของรากฐานที่มั่นคงครอบครัวที่จะประสบความสำเร็จมีความสุขเป็นครอบครัวอุดมคติเนี่ยต้องมีรากฐานที่มั่นคงก็คือรากฐานของความพร้อมถ้าเกิดไม่พร้อมเป็นการอยู่ด้วยกันแบบไม่พร้อมทั้งวัยก็ดีวุฒิภาวะก็ดี ก็อาจจะทำให้มีปัญหามากมายเหมือนเด็กสองคนมาอยู่ด้วยกันแล้วก็แต่งงานกันแต่ว่ามีความไม่พร้อมหลายอย่าง แล้วก็อีกอันก็คือเรื่องการแต่งงานบนรากฐานของความรักไม่ใช่ความใคร่ไม่ใช่ความหลง คนส่วนใหญ่ก็แต่งงานกันแล้วอยู่กันไม่นานเพราะว่า ผูกพันก็ด้วยแค่เพียงแค่ความใคร่ความรู้สึกทางอารมณ์แล้วก็ไม่มีความรักที่แท้จริงที่ยั่งยืนและมั่นคงแล้วก็อีกอันก็คือความเพราะเรื่องของความสัตย์ซื่อ รากฐานของความ ผูกพันความสัตย์ซื่อต่อกันเป็นเรื่องสำคัญครอบครัวในแม้ว่าจะมีความสมบูรณ์แบบทุกด้านแต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีความสัตย์ซื่อเนี่ยครอบครัวก็จะอยู่ไม่ได้ก็จะพังทลายเราสังเกตว่ายากจนข้นแค้นก็ทนอยู่กันได้แต่พอมีความไม่สัตย์ซื่อไม่รักเดียวใจเดียวก็มักจะเกิดปัญหาบาดหมางทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็หย่าร้างเลิกลากัน แล้วก็สิ่งที่สองคือโครงสร้างโครงสร้างที่แข็งแรงก็เป็นการแต่งงานระหว่างชายหนึ่งกับหญิงหนึ่งหรือชายกับหญิงไม่ใช่ชายชายหญิงหญิงหญิงแต่เป็นชายกับหญิงแล้วก็เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งและเป็นโครงสร้างการแต่งงานที่มีความผูกพันคนส่วนใหญ่ก็จะชอบสัมพันธ์แต่ก็ไม่ค่อยชอบผูกพัน ไม่อยากมีภาระพันธะผูกพันความสัมพันธ์แบบนี้ก็มักจะมีปัญหาแล้วก็มักจะลงเอยด้วยการเลิกลากันไปแต่ครอบครัวที่มั่นคงต้องตั้งใจที่ผูกพันกันจนถึงวันตายมีความผูกพันมีพันธสัญญาต่อกันและกันและอีกอันนึงก็คือเรื่องของเอ่อ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งครอบครัวที่อุดมคติต้องมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเช่นอยู่กินด้วยกันถ้าไม่ค่อยอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้กินด้วยกันเนี่ยความห่างเหินจะเกิดช่องว่างทางความสัมพันธ์และอาจจะมีมือที่สามมือที่สี่เข้ามาแทรกแซงได้ แล้วก็มันเรื่องของความสัมพันธ์ต้องอยู่กินด้วยกันใกล้ชิดกันเรียนรู้จักการให้อภัยการปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็มี เป้าหมายเดียวกัน ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกัน ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันอย่างมากในช่วงเวลาการแต่งงานกันใหม่ๆ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของบทบาทที่ชัดเจน บางหลายครอบครัว มีองค์ประกอบที่ดีหลายอย่าง แต่ว่าพอต่างฝ่ายต่างไม่ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ เช่น สามีไม่รู้จักบทบาทหน้าที่ในการในของตัวเองในการปฏิบัติต่อภรรยาในครอบครัว ก็จะมีความขัดแย้งกันหรือภรรยาไม่ได้ทำหน้าที่ที่เหมาะสมในครอบครัว มีความบกพร่อง มีความไม่สมบูรณ์แบบในบทบาท หรือพ่อแม่ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองต่อลูกอย่างถูกต้อง แต่งงานแล้วมีลูกแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำตัวยังไง ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมยังไง ต้องมีความรับผิดชอบยังไง ก็เลยทำให้ครอบครัวมีปัญหา เป็นครอบครัวที่ขาดความ หัวหน้าครอบครัวขาดความรับผิดชอบ หรือบทบาทของลูกต่อพ่อแม่ก็เหมือนกัน ลูกถ้าปฏิบัติอย่างไม่ถูกต้องไม่รู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองในการอยู่ร่วมกันในครอบครัวก็ทำให้ครอบครัวมีปัญหามีความ ผิดหวัง หรือมีความรู้สึกที่ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เพราะว่าความไม่ตระหนัก สิ่งสุดท้ายก็คือครอบครัวที่ประสบความสำเร็จหรือเป็นครอบครัวที่เป็นไปตามอุดมคติเนี่ยก็คือครอบครัวที่ดำเนินไปอย่าง มีปรัชญาที่ถูกต้อง คือดำเนินชีวิตด้วยปรัชญาที่ถูกต้องหรือค่านิยมที่ถูกต้อง เช่น ดำเนินครอบครัวด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในหลวงของเราก็ได้ สอนเรื่องนี้อย่างมาก แล้วก็ถ้าเราเอาเรื่องนี้มาปฏิบัติเป็นครอบครัวที่ก็เรียกพอกินพอใช้ครอบครัวที่ไม่หลงในวัตถุนิยมบริโภคนิยม ไม่เป็นหนี้เป็นสินลุงลัง ก็อาจจะทำให้ไม่เครียดและก็ไม่มีปัญหามากนัก หรือเรื่องของครอบครัวที่มีค่านิยมที่ถูกต้องคือครอบครัวที่มีคุณธรรม ถ้าครอบครัวที่สัมมาเลเทเมาเละเทะ แล้วก็ไม่มีไม่ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมจริยธรรม หรืออาจจะไปยุ่งกับอบายมุขสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแหล่ที่ มีการล่อลวงยั่วยวนอยู่ในสังคม และเราไม่ได้ดำรงตนอยู่ในการมีหลักยึดทางศาสนา เราก็อาจจะไหลไปตาม สังคมแบบนั้น แล้วก็ในที่สุดครอบครัวก็มีแต่ความวุ่นวายเละเทะ คือครอบครัวที่ไม่มีคุณธรรม ก็จะเป็นครอบครัวที่ไม่มีคุณภาพ ผมคิดว่าห้าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะทำให้ครอบครัวเราไปสู่อุดมคติ อย่างที่ควรเป็นได้